รถโค้งสุดท้ายเนาะเจ๊เนาะ ยังสิโค้งอีกอยู่
ก็สิออกสื่อโค้งสุดท้ายคัน YouTube มาก็ให้อยู่มื้อใกล้มื้อเลขออกก็ได้ มันมื้อวันที่เท่าใดแล้วมื้อนี้
ยี่สิบ
หก
ยี่สิบหกพู้นน่ะเหลือตั้งหลายมื้อ
เจ๊เต็นท์รถนี่แม่นกว่าอาจารย์ดัง
มันสิมีลาง อืม
เพราะว่าคันเลาว่าคันใดสิออกก็ออกโลดอย่างบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับจักคัน
ออกตรงตรงสามตัวแตกก็มีห้าสี่สี่สามตัวแตก
คันนั้น เพิ่นสิมารับมื้อนี้ล่ะ
รับผิด รับแผลลาดนะครับ
จอดอยู่ข้างหน้าน่ะบ่
อั่น มนทการก็มา มื้อนั้นมาเบิดนั่นล่ะบอกให้ถ่าย แต่ว่ามนทการถ่ายเอาเบิดอยู่ แต่ว่าพอเฮฮาเลาคาตื่นเครื่องเสียง
สวัสดีครับเจ
มันสุก สวัสดีค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะเจ๊นะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดี YouTube ทุกช่องจ้า ที่มาเยี่ยมเยือน
เจ้า เจ้าจะมันปุยลุยเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> มื้อนี้ทันได้กินข้าวอยู่แบบว่าเฮ็ดงานบ้านก่อน
ได้ยินว่าเจ๊มื้อนี้ว่าสิไหว้สิบวงสรวงเนาะ
อืมก็เลยมา
ก็เลยมีมีแต่ไหว้เพิ่นซื่อซื่อแม่นบ่
นัดกัน ไหว้แต่วันพระธรรมดา
ไหว้บ่มื้อวานนี่วันพระ
ไหว้เพิ่น
วันพระใหญ่หั้นเดะก็ไหว้ธรรมดาหั้นเดะ
อ๋อ ไหว้เมื่อวานนี้
ผลหมากรากไม้หั้นเดะ
คืนนี้ วันนี้ซื้อตัวใดแล้วนั่นลอตเตอรี่เนียงอยู่น่ะ
ซื้อแต่ทะเบียนรถคือเก่าหั้นล่ะ บ่ได้ทันได้ซื้อเปลี่ยนไปตัวใด
มันเกี่ยวพันอิหยังกับรถงวดนี้
เกี่ยวพันติ
ครับ
คันนั้นติดตามคันสี่เก้าศูนย์ที่ลากมาพร้อมหกหกหนึ่งน่ะ ตามคันสี่เก้าศูนย์ แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันอยู่หั้นแปดสองศูนย์ เพราะว่าหนึ่งเก้าหกมันออกเลขท้ายไปแล้วฟีโน่น่ะ บัดนี้ยังแปดสองศูนย์คันนั้นกับสี่แปดหนึ่งบ่ทันออกหาลอตเตอรี่บ่ได้ คันสี่แปดหนึ่งน่ะลอตเตอรี่บ่มี
เพราะฉะนั้นแปดนี่ตัดออกไปเลย
ตัดตั่วมันบ่มีเนาะ
มันสิออกก็มันสิออกก็อย่า
บ่ได้
ให้ให้ให้มันออกไปเลย
มันบ่มีขาย
มันออกไปเลย
แล้วก็คันสี่ สี่สามนี่เด้ คันจอดอยู่ทางหน้านี่เก้าแปดสี่สามที่มันออกแปดเก้าน่ะยังสี่สามบ่ทันได้ออก
อืม
สี่สามกับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งเด้ ฝันว่าเรือน บ่ ว่า ว่าฝันอยู่หั้นฝันหลายมื้อ
อืม
ฝันว่าเรือนมีงานคือเก่า
ค่ะ
บ้านเลขที่คือเก่าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
คันฝันว่าเรือนมีงานคันบ่ถูกเลขก็ออกบ้านเลขที่แม่นบ่ งวดนี้สิถูกเลขอีก
จ้ะ
จักสิถูกเลขหยัง
บ้านเลขที่หั้นแหล้ว เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็มาแรงเดะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหั้นล่ะ สามตัว
จ้ะ
โต๊ดหนึ่งเก้าหนึ่ง บ้านเลขที่ตำรวจ <laughs> หนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> ฝันว่าเรือนมีงานฮึบฮึบ แสดงว่าสิถูกเลขอีก ถ้าบ่ถูกเลขก็ออกบ้านเลขที่ฝันหลายมื้อแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ ฝันเมื่อคืน บ่
เอ้า คือฝันคือเก่าน้อ บ้านคือมีคนมาเรือนหลายแท้ มีแต่มีอาหารการกิน คันฝันแบบนี้ฉันถูกเลข คันบ่ถูกเลขก็ออกบ้านเลขที่ล่ะ
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งหั้นล่ะ นำโลด
ค่ะ
ตั๋วเดะนี่ บ่รู้ว่ามันสิออกแหม
ตั๋วโลด
อือ คันรู้ว่ามันออกก็บ่บอกไผแหล้ว เนียงเอาผู้เดียว <laughs>
ยังเอาผู้เดียวแล้วล่ะติ
คืนเอาผู้เดียวโลดติเจ๊
แต่ว่ามันสิออกรถคือเก่างวดนี้ มันสิออกคันใดเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าคันใดมักที่สุดอยู่ในใจ
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
ซื้อแล้วนี่เด้พู้นน่ะหกร้อยพู้นน่ะ
แต่ก็
หกร้อยบาทพู้นน่ะนี่
ที่
แต่ว่าไปหยิบลอตเตอรี่งวดนี้ไปหาเลขหยังก็บ่ได้ไปได้แต่เก้าศูนย์มาอ้อยต้อย
อืมก็เลยเอาซะเลย
เอาเก้าศูนย์นี่ก็เก้าศูนย์เก้าศูนย์เบิดเลยนี่ เก้าศูนย์หกใบพู้นน่ะ
อืม
เก้าศูนย์อันหนึ่งสี่ใบแล้วก็อยู่สหฤทธิ์ได้สองใบ สหฤทธิ์
ครับ
บัดนี้เก้าศูนย์ได้จักใบวะ คันออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์พู้นน่ะได้หกใบพู้นน่ะ
หกใบเลยแสดง
เก้าศูนย์ล้วนล้วนเด้อพู้นน่ะเก้าศูนย์ล้วนล้วนเดะนี่
ครับ แสดงว่าหนักแล้วเก้าศูนย์งวดนี้เนาะ
เก้าศูนย์ สี่สามได้สิบสองล้าน
เก้าศูนย์ได้จักล้าน
เก้าศูนย์ก็ยี่สิบสี่ล้านพู้นแหล้วคันออก
เก้าศูนย์ชุดใหญ่สี่ใบพู้นตั่วหนิ
สี่ใบแล้วก็อย่างละใบอีก มีแต่เก้าศูนย์ไปหยิบน่ะ
อืม
หยิบแผงใดก็ได้แต่เก้าศูนย์
อืม
มันหาเลขที่เอาบ่มี
ค่ะ
ก็เลยได้เก้าศูนย์ รึแม่นเพิ่นสิดลให้ได้อันนี้ก็บ่จัก อีหลีเดะ
มันบ่ได้อยู่ทะเบียนรถคันใดบ่เก้าศูนย์
ก็สี่เก้าศูนย์คันที่ลากมาพร้อมคันหกหกหนึ่งหั้นเดะ อยู่เต็นท์จอดอยู่เต็นท์พู้นน่ะ
ว่า อืม
เนี่ยสี่สามก็ได้สิบสองล้านเนี่ยสี่สาม สี่สามได้สิบสองล้าน สี่สามคันนี้เดะ
สี่สาม
คันหันหน้ามานี่ยกเกียร์อยู่หั้นเดะ
ครับ
เอาโลดเด้อทะเบียนรถ ตั๋วเดะนี่
แสดงว่ามื้อนี้นี่มาได้เด็ดๆสองคู่เท่านี้แม่นบ่
แต่ก็สิมักเก้าศูนย์นี่ล่ะกับบ้านเลขที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ล่ะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งก็แล้วก็สี่สาม
อือ จ้า แปดสองศูนย์หั้นเลขท้ายหน้าหลังดอก
สี่ ค่ะ
อืม
แต่ต่องวดเราปล่อยไปตัวใด รถคันแดง เจ็ด
เจ็ดแปดสามมันหาบ่ได้
คันแดงได้ขายแล้วบ่
แปดหนึ่งกับแปดสามมันหาซื้อบ่ได้
ขายไปไปขายไปคันแดง
เอาไปเฮ็ดสีอยู่อุดรพู้น
บ่
เข้าอู่สี เ
คันนั้น
ค่ะ
จ็ดแปดสามทะเบียนเจ็ดแปดแล้วก็แปดสามมันหาซื้อบ่ได้
อืม
อืม
ตัดเอาเจ็ดแปด เออ แปดเจ็ดกับแปดสามน่ะมันหาซื้อบ่ได้
จ้ะ
ทะเบียนรถ
ก็เลยมาหาซื้อซุมมันได้นี่ล่ะ
นี่ล่ะซื้อแต่ตัวมันได้นี่แหละ เจ็ดแปดสาม แต่ว่ามีอันหนึ่งสิเว้าให้ฟัง ลูกสาวไปเที่ยวอยุธยา สุพรรณวัด วัด วัดโบราณน่ะ ฉันก็ลืมวัดอิหยัง
ครับ
รถมันล็อก รถเก๋งมันที่เคยออกประจำน่ะ
จ้ะ
รถมันล็อก อยู่ซื่อก็ล็อก สิแม่นมันมีอิหยัง มีอิหยังอยู่ในวัดเนาะ ไปจอดในวัดมันล็อก เสียแปดร้อย เอิ้นช่างมาเฮ็ดให้
อืม
ล็อกกุญแจอยู่ทางใน
อืม
แล้วเอาทะเบียนรถคันนั้นนำบ่
อยู่ซื่อซื่อก็ล็อก เอา สิเน้นอยู่เดะ
ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะ
มันสี่ตัว มันสาม ตัวเทิงหน้าสามแล้วก็มีตัวหนังสือเนาะ หกเจ็ดศูนย์สาม ฉันเลยว่าสิเน้นเจ็ดศูนย์สาม
นี่แฮ่งงามเด้อเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม ทะเบียนรถรถลูกสาวถ้ามี
อืมศูนย์สามคุ้นคุ้นเลขศูนย์สาม
ถ้ามีคนมาตำมาชนนี่ คันนี้ออกตลอด
อืม
คันมีคนมาหะมาตำหรือว่าเกิดเหตุหยังกับรถคันนี้นี่ออกเป๊ะ
อืม
เจ็ดศูนย์สามเน้น
ค่ะ
เจ็ดศูนย์สาม อันนี้ซื้อไว้ซื้อหาได้เลขหน้าเลขหลังเดะนี่บ่ได้หวังว่าสิออกใต้ดินสองตัวสามตัวเดะเลขท้าย แต่ว่าสิเน้นรถลูกสาวเจ็ดศูนย์สาม หกเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ศูนย์สาม แล้วก็หก หกศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม
อื
ซื้อน่ะ ให้ให้แต่ทะเบียนรถลูกว่าลูกโทรมาบอกมันแม่นโลด คันลูกชายโทรมาบอกแม่นโลดเดะ
แม่นแม่น
ตลอด เห็นบ่แต่มัน อั่น เข้าไปใต้ท้องรถปีนั้นเนาะ จะเกิดอุบัติเหตุก็ออกเดะล่ะมอไซค์สิบเก้า
แม่น
งวดนั้น ออก เชื่อโลด
อืม
เดา
ฮะให้เรา
เดา
ใส่ดูใส่ดูเจ๊สี่สาม
เขียนบัด ให้เราเขียน
สี่สามคันนี้คันหันหน้ายกเกียร์มานี่
ใส่ล่ะ อืม
อืม
สี่สามเชื่อว่าทะเบียนรถอยู่เต็นท์ทะเบียนตรงกันสองคันสี่สามน่ะ สี่สามทะเบียนตรงกันสองคันก็เลยซื้อตามไว้ คันนั้น เอาซื้อมามันมาตำกันทะเบียนเดียวกันนะก็เลยซื้อ เพราะว่าเคยได้นำรถก็ซื้อแต่รถนี่ล่ะ บ่ซื้อไปหลายดอก มันเปลืองเงิน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้แต่ต่องวดนะเจ๊
จ้า ให้สองเจ็ดกับแปดสามทะเบียนคันที่ซื้อมานั่นต่องวด
อืม บังเอิญไปเจออาจารย์ดังเพิ่นเนาะ
นั่นล่ะ แม่นบ่
แม่น
ตรง
แปดสาม
อืม มันไปตรงเลขเพิ่นติ
เอาโค้งสุดท้ายในมื้อนี้อันอันแปดสามเจ็ดแปดสามนี่มันซื้อบ่ได้ก็มาเอาในชุดนี้มื้อนี้เนาะเจ๊
อืม แปดสามคันมันออกก็บ่ได้แหล้ว มันซื้อบ่ได้เนาะ
ซื้อบ่ได้ไปเพิ่นได้ซะ
อือ ให้เพิ่นได้ซะผู้เพิ่นซื้อได้ก็ได้
แม่นจ้ะก็ดีใจนำผู้เพิ่นซื้อได้คันมันออกมาเนาะ
แม่น ถ้ามันออกเจ็ดแปดสามก็ โอ๊ย เสียดายอยู่แหล้ว
อืมเอาใหม่เราซื้อบ่ได้เราก็เอา
อืม
อันใหม่
เอาเลขใหม่
อืมเดี๋ยวเขียนก่อนเด้อ
อืม
บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เติมแต่เจ็ดศูนย์สาม
อืม
ทะเบียนรถลูกสาวห้อง
เติมใส่อันเก่านี่บ่ฮะหน้าเก่านี่โลดเนาะ
บ่เอา เขียนเอาใหม่โลด
เขียนเอาใหม่เนาะ
เขียนเอาใหม่โลด
มันบ่พอนี่แต่เราเว้านี่มันก็หลายตัวแล้ว
มันบ่พอ
อืม
เขียนหน้าใหม่เลย
เลขซุมนี้บ่เขียนลงเพราะว่าโชว์ลอตเตอรี่แล้ว
ครับก็สิเขียนอยู่
เขียนแต่อั่น บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
เขียนเขียนเขียนเจ๊ต้องเขียนดิ
กับ บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งกับทะเบียนรถหกเจ็ดศูนย์สามเท่านั้นแหละ
เก้าศูนย์กับสี่สาม
อืม
เก้าศูนย์กับสี่สามบ่เจ๊
กับเก้าหนึ่ง
อืม อืม เก้าศูนย์
กับทะเบียนรถลูกสาวเราเจ็ดศูนย์สามเมื่อคืนได้สามศูนย์
สี่สาม
อยู่ขวดกุดแฮน
อืม อืม
กับเก้าหนึ่ง
อืม เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์สาม ทะเบียนเลขท้าย
ศูนย์สาม
อืม
เลขท้ายสามตัวก็เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามแล้ว
เจ็ดศูนย์สาม
สี่เก้าศูนย์นั่นล่ะ นำไปโลด คันนั้นมันต้อง
เนี่ยสี่เก้าศูนย์ก็มาเข้าก็ไปเอาเมื่อคืนนี่ตัวน่ะ
ออก ก็นี่ล่ะซื้อลอตเตอรี่นี่เด้สี่เก้าศูนย์น่ะ
อืม
ตั้งหลายใบเพี้ยเพี้ยเพี้ย
แม่น เมื่อคืนมาขอไปเอาได้ศูนย์เก้าสี่
ยี่สิบสี่ล้าน นี่คันนั้นซื้อแล้วนี่ สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์กับหยังก็เจ๊สามตัว
สี่เก้าศูนย์
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามทะเบียนรถลูกสาว มันล็อกกุญแจล็อก
เจ็ด ศูนย์
อืม
สาม
เอาเท่านั้นล่ะมันหลายตัว
เท่านี้เนาะ
ซุมนี้ก็เบิ่งเอาพิจารณาเอาอยู่นี่ ซื้อก็ถูกอยู่ดอกซื้อไว้หลายอยู่ <laughs> ซื้อไว้อ้อมไว้เบิดแล้ว
ถืออีหลีดิ
<laughs> ซื้ออ้อมไว้แล้ว
อืม
ตัดเอา สี่เก้าเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม
ตัดเนาะ
บ่ตัดก็ได้เอาสามตัว
ตัดแล้วอันศูนย์สามนี่มีแล้วเราก็เอาเก้าศูนย์บาท
เก้าศูนย์
กับสี่เก้าบ่
อันเด้เก้าศูนย์ตัดแล้วเทิงเทิง
เออ ยังสี่เก้ากับเจ็ดศูนย์บ่ เจ็ดสามบ่
บ่เอาแล้วมันหลาย เอาแต่เลขท้าย มันมักออกเลขท้ายตรงตรงเลยเดะ
เออเอาบ่เอาก็บ่เอาซั้น
บ่ตัดให้ ใครจะอยากตัดก็ตัดเอา
อืม
มันออกเลขท้ายรถอยู่นี่ มันก็บ่ได้กลับจักคันดอก
มันอยู่ในนี้แล้วเนาะ
อือ เจ็ดศูนย์สาม สี่เก้าศูนย์ คันนั้นสามตัวตรงเดะ สี่เก้าศูนย์ ออกสี่เก้าศูนย์แหน่แม่เนาะ <laughs> เลขท้ายก็เอาดอก
โอ้ออก ออกนี่ล่ะ อยากให้ออกตัวนี้ล่ะเจ๊ สี่เก้าศูนย์ออกโลด เพราะว่ามันตรงกับวัดกุดแห่นำ
บ่
มันก็สิได้ไป
อืม สี่เก้าศูนย์
เพราะว่าทางวัดกุดแห่ก็สิได้เฮ็ดได้สร้างแหน่ เอ้า เจ๊มักตัวใดบาดนี้
ก็ซื้อแล้วนี่ตัวมักนี่เดะ ยี่สิบสี่ล้าน
เก้าศูนย์เนาะ
ยี่สิบสี่ล้านนี่ได้ซื้อแล้ว
ยี่สิบสี่ล้านคือเก้าศูนย์นี่
สี่เก้าศูนย์ คันน่ะ
พี่น้อง
คันไมตี้เอ็กซ์
พี่น้อง จับตาดูดีๆนะครับเรามักตัวใดออกตัวนั้นเด้อ
อืม
เก้าศูนย์กับสี่สามเนาะเจ๊
สี่สาม กับคันยกเกียร์อยู่นั่นน่ะ คันที่เอาลากมาต่องวดก็เจ็ดแปดสามมันซื้อบ่ได้ เจ็ดแปดสามซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้ก็เอาใน
มันบ่มี
ชุดนี้ล่ะ
หาลอตเตอรี่บ่มีเด้
เบิ่งดู เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบัดนี้
อืม
อืม
นั่นล่ะนั่นล่ะแม่นแล้ว สามตัวสี่เก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์สามนี่ล่ะ ผู้ใดเห็นก็นี่มักก็เอา บ่มักก็บ่เอา ผ่าน บ่มักก็ผ่าน
แต่ว่าเลาก็ถูกอีหลีเดะพี่น้องเอ้ย
บ่ให้หลายตัวมันหลายเนาะ เห็นบ่ทาง
สถิติประวัติเจ๊เต็นท์รถนี่
เห็นบ่จ้ะ
สิบเอ็ดงวดติด บัดนี้กลับมาอีกครั้ง
<laughs>
เจ๊เต็นท์รถ
ถูกสี่งวดซ้อนแล้ว งวดที่ห้าสิถูกบ่
อืม
<laughs>
สี่งวดแล้วเดะเนาะเจ๊เนาะ
เดือนธันวาสามงวดมา อั่น มกราอีกหั้นเดะ วันที่สิบเจ็ดหั้นเดะ
จ้ะ
สี่งวด
ซูมให้แหน่
งวดนี้คันถูกงวดนี้ก็งวดที่ห้าล่ะผู้ข้า คันบ่ถูกหลาย ซื้อเล่นเล่นบ่ได้ซื้ออีหลีเนาะ
เอาหมุนมาเจ๊
อือ ตั๋วคนเนาะ
พี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าถูกน่ะถูกอีหลี แต่ว่าเลขโชว์น่ะตั๋วคนแต่ว่ามันออก <laughs> กุมภาก็ห้าถูก
อ๋อ <laughs> อ่า
ครับ
งวด
อัน
งวดใดแสนแตกน่ะ
ห้าสี่สี่หั้นเด้
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่แสนแตก
สามตัวคันนั้นเดะ เขาสิมารับมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ
ห้าสี่สี่ คันหกหกหนึ่งเฮฮาก็เห็นเต็มตาตั่ว หั้นเอาบ่ได้
โอ้ยข่อยลงรถเจื้อข่อยท่วงเลยนั่นคันนี้แหละครับมันสิออกออกอีหลีบ่นี่แหม
หั้นเอาบ่ได้
แม่น
พอรถศูนย์นี่
มัน อันอั้นเลยเอาบ่ได้
ปาก ปากแม่นแม่น ปากมันหมาน
อืม
แต่ยามซื้อบ่ถูก
อืม อืม
ข่อยน่ะ
อืม
เอ้า ก็ให้ อั่น คันที่ซื้อมาอั่น คันที่บ่ขับเคลื่อนบ่ได้น่ะมันมักออก คันที่ซ่อมหนักหนักน่ะออกเลย คันที่ใดซ่อมเสียเงินน่ะออกเป๊ะ
ตัวขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวหนักมันเมื่อกี้น่ะ
จ้า เอาโลด
เก้าศูนย์กับสี่สาม
ห่าลางเที่ยมันก็บ่ออกตัวหนักก็ออกในนี่ล่ะมักตัวใดก็เรียกเอา
ครับ
อืม
อืม แล้วแต่ผู้ชอบ ผู้ใดฝันก็เอาฝันเจ้าของนี่ล่ะ อย่ามาเอาแต่เลขผู้อื่นมันบุญไผบุญมันเนาะ
อืม คันสิแป
แม่น
อืม
ถิ้มเลขเจ้าของไป
อืม บุญไผบุญมันเบิ่งไว้ซื่อเบิ่งซื่อซื่อ
อืม
อาซื้อ
ถืกอีหลี คะนิ่งแต่นำอันนี้ล่ะสี่เก้าศูนย์ ซั้นสิเอาหลายใบกว่าหมู่บ่เนาะ
อืม
อา
สี่เก้าศูนย์หกใบเจ็ดใบ มีแต่เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เบิดเลยเก้าศูนย์เบิดเลย
อยู่ใน
เก้าศูนย์ตลอด
อืม
เก้าหนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็สิซื้อลัดไว้อยู่
อยู่ในนี้มีรางวัลเดะนี่เจ้า
อืม
เห็นบ่งวดก่อนนี่มาถ่ายเจ้า
จากไว้บุ อืม นั่นล่ะ
จักใบ สี่ใบหนึ่งมาโชว์นั่นน่ะมีหกหนึ่งสองใบแล้วมี
อืมนั่นแหละ นั่นแหละแต่ว่าก็ไปซื้อเพิ่มได้เพิ่มอยู่
ถูกสองใบเสยบ่
ถูก
ซุมใบโซน่ะถูกแต่ว่าไปซื้อเพิ่มอีกเลขตัวเก่าหั้นล่ะ อันนี้ก็สิซื้อเพิ่มอีกอยู่เลขตัวเก่า
จับจับไปจั่งใดก็ห
อืม
อืม
มานติ
ใกล้มื้อใกล้
อืม
เจ้าของว่าซั้นซื้อเป็นร้อยใบก็บ่
มื้อ
ใส่ดอกเจ้ยกมือขึ้นเบิ่งดู
มีจักรางวัล
เบิ่งลายมือแล้วเจ้เป็นจั่งใด คือหมู่นั่น
ลายมือฉันน่ะจะมีดอกบัวอยู่ตรงนี้แล้วก็มีกากบาทกลาง
กันบ่ <laughs> ครับ พู้นน่ะ
ไส
ฝ่ามือ
ๆ ๆ
ลาย
เพราะว่าแล้วก็
ลายมือวาสนา
โอ
มีอั่นสาม้
ดี
ยเบิ่ง
เหลี่ยม
ไส
บักเด่นเลยกากบาทน่ะ
ขุมทรัพย์
อ๋
เออ
มันบ่ได้
สามเหลี่ยมขุมทรัพย์
อ
นั่นยาก
ก็ญ้อนแม่น
อืม
อืม
เออ
แล้วก็มีอั่นนี่เด้ไฟอั่นอิหยังฉันไปจิ้มออกดิดำดำอยู่เนี่ยมันเป็นไฟฉันจิ้มออกไฟมันปากพารวยฉันไป
ปิดปาก
อืม
จิ้มออกเอาใส่ยามันเลยเหลือหน่อยหน่อย <laughs> ตะกี้มันอยู่นี่ค่ะ <laughs> กับอันหนึงอยู่นี่
อืม
นี่อยู่หน้าผากอืมอยู่ฝ่าตีนมีมีไฟมีขี้แมงวันอยู่ฝ่าตีนวงกลมบักใหญ่เลย
เลากากบาทอยู่หม้องใด ข้อยข้อยกาอยู่นี่
นั่นเด้
มันเป็นจั่งใด
ถ้าผิดบ่ได้เดะผิดศีลบ่ได้เดะนี่ต้องปฏิบัติถ้าปฏิบัติ
บ่ โอ้ เลากาอยู่กลางใจมือ
ห้ามทำผิดศีล
เขาเจ้าว่าอยู่กลางล่ะ
ของอา
อืมอยู่
มัน
ของอาอยู่นี่
กลาง
มันแม่นบ่
เนี่ยดอกบัวน่ะ ดอกบัวอยู่นี่ นี่ดอกบัวแล้วก็มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์
ใส่ดอกบัว
ก็ที่แรกก็มีอยู่สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมขุมทรัพย์อยู่นี่แล้วก็มีกากบาทลายมือหนักแน่น
อ๋อ
คนจริงทำจริงจะลายมือหนักแน่นเส้นใหญ่เส้นลึก ผู้คนคนที่บ่ตั้งใจใช้ชีวิตลายมือสิเส้นน้อยน้อยบางบาง
ลายมือเจ้ตัว M ว่าคนสิรวย
ใช่เอ็ม ข้างนี้ก็เอ็มค่ะ
นี่ตัว M
ข้างนี้ก็ เอ็มเหมือนกันค่ะ
คนสิรวย
อืม
เอ็ม เหมือนกัน
ไส เอ็ม มันเป็นจั่งใด
นี่นี่เส้นนี่จะมีโชคลาภถูกหวยบ่อยๆ ตัว วี อยู่ตรงนี้ เนี่ย ฉันถูกหวยบ่อย ฉันเบิ่งลายมือเขาเฮ็ดให้เบิ่งใน TikTok ว่าฉันเบิ่งอยู่ดิ
บ่ โอ้ ก็ญ้อนแม่นข้อยแปลนไม้ลายอยู่นี่
เนี่ย ลายมือ ลายมือเส้นใหญ่เส้นลึกมองชัดเจน คนจริงใจแล้วก็คนตั้งใจใช้ชีวิตนี่ อือ
เฮ็ดหยังเฮ็ดจริง
เออเฮ็ดจริงทำจริง
จับหยังก็ได้โชคติ
นะจ้ะลายมือหนักแน่นเห็นชัดเจน
อืม
นี่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมถุงเงิน
ข้อยมีบ่
<laughs> มีบ่ก็เบิ่งเอาหั่นตั่ว
ข้อยเบิ่งบ่เป็น
มีผู้น่ะแฮ่งถุงใหญ่ผู้ละร้อยล้าน <laughs>
<laughs>
อีร้อยล้านพันล้านพู้นตั่วหั่นน่ะ
สาธุ ไสหม้องร้อยล้านพันล้านเดี๋ยวนี้
<laughs> ไปก็อยู่หม้องนี้เด้
บ่
เอออู้น่ะเฉพาะเพิ่นรวยลายมือเพิ่นดีเออเพิ่นรวย
นี่นี่กากบาทอยู่หม้องนี้แม่นบ่มันบ่อยู่กลางเนาะ
ของข้อยมีแต่ตัววีตัววี
<laughs>
บ่แม่นวีเข้าเดะวีออก
มีความหรือมีหาย
<laughs>